เสิร์ฟแบบหม้อใหญ่ๆกันเลยจ้ากับเมนูขนมจีนน้ำยาหม้อปลาร้าปลาดุก บอกเลยว่าแซ่บคักๆ น้ำยาหอมนัวปลาร้าเครื่องสมุนไพรหอมฉ่ำต้มจนเข้มข้นกลมกล่อม ราดฉ่ำๆบนขนมจีนสดทีนี้หอมกลิ่นน้ำปลาร้านัวเวอร์หม้อนี้ทำแล้วกินกันได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะจ๊ะ จะนำสูตรเจ๊หมูไปลองทำขายก็ไม่ว่ากัน เตรียมตัวจดสูตรแล้วไปเข้าครัวกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ใส่เกลือลงในกระทะ ตามด้วยพริกแห้ง จากนั้นเปิดไฟอ่อนคั่วไปเรื่อยๆให้พริกแห้งเกิดกลิ่นหอมได้เลย คั่วเองแบบนี้พริกก็จะหอมมากเลยค่ะ เมื่อพริกแห้งหอมดีแล้วนำขึ้นไปพักไว้ก่อน มาต่อที่ขั้นตอนต่อไป ใส่ข่าลงในครก โขลกเล็กน้อยให้พอแตก จากนั้นตักขึ้นเลย ตะไคร้จ้ะใส่ลงในครก โขลกให้พอแตกได้เลย ใส่หอมแดงลงไป โขลกให้พอแหลกนะจ๊ะ ตามด้วยกระชาย โขลกเล็กน้อยให้พอแหลก การทำแบบนี้จะช่วยให้ส่วนผสมของเรายิ่งหอมมากเวลานำไปต้มนั่นเองจ้ะ จากนั้นใส่พริกแห้งคั่ว โขลกให้พอหยาบ เท่านี้วัตถุดิบก็พร้อมดีเตรียมไปต้มหม้อปลาร้าได้เลย ตั้งหม้อต้มน้ำให้ร้อน จากนั้นเทน้ำปลาร้าลงไป ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม กระชาย เปิดไฟกลางคนส่วนผสมให้เกิดกลิ่นหอมได้เลยจ้ะ เมื่อเกิดฟองด้านบนค่อยๆตักฟองออกนะคะ เพื่อให้น้ำยาปลาร้าปลาดุกของเราใสดีนั่นเอง จากนั้นใส่พริกแห้งโขลก ปลาดุกหั่นชิ้น ใบมะกรูดฉีก ปล่อยให้ปลาดุกสุกก่อนค่อยคนนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้คาวนั่นเอง เมื่อปลาดุกเริ่มนิ่มดีแล้วใส่พริกแดงจินดา ต้นหอม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยทุกคน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมทานค่ะเมนูขนมจีนหม้อปลาร้าปลาดุก เดียนเสิร์ฟพร้อมเซตผักเคียงแบบเยอะๆจุกๆเลยนะจ๊ะ ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ารสชาติจะหอมเค็มๆกลิ่นปลาร้า มีรสเผ็ดจัดจ้านจากพริกแห้งที่คั่วจนหอม ใส่ผักเยอะๆราดบนขนมจีนฉ่ำๆ บอกเลยว่าฟินมาก จดสูตรลองทำตามเจ๊หมูได้เลยค่ะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิว 3 ห่อ 100 บาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยจ้า